มาแล้วจ้า ตัวผานทำรุ่นของใหม่จากNASAนะคะ ใส่แทรกเตอร์รุ่นเล็กค่ะ อย่างเช่นคูโบต้า B21 B24 B27 ใส่โซลิด26 แรงนะคะ หรือว่ารถแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะคะ เป็นผานทำรุ่นในร่องอ้อยร่องมันค่ะ ตัวนี้เป็นถังสแตนเลสนะคะ เป็นตัวถังสแตนเลสอย่างดีค่ะ แล้วก็เป็นระบบปั่นแบบ PTO นะคะ นี่ค่ะ งานสวยนะคะ ราคาไม่แพงนะชุดนี้ค่ะ เป็นใบ PTO เป็นใบจักรนะคะ 6 ใบค่ะ ใช้ระบบหมุน PTO นะคะ ตัวนี้ชุดละ 32,500 บาทเท่านั้นนะคะ 32,500 บาทเท่านั้นสำหรับผานทำรุ่นพร้อมใส่ปุ๋ยสินค้าคุณภาพจากค่ายNASAนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ค่ะ ใส่แทรกเตอร์รุ่นเล็กนะคะ ราคา 32,500 บาทเท่านั้นสำหรับผานทำรุ่นจากค่ายNASAหน้าร้านสินค้าเข้าแล้วนะคะ สอบถามสั่งซื้อได้เลยที่ 0810462640 นะ ขอบพระคุณค่ะ